สวัสดีค่ะ สดๆร้อนๆนะคะตะกี้เพิ่งได้ เอกสารการเลือกตั้งนอกเขตราชอาราชอาณาจักรจากสถานทูตไทยในนอร์เวย์นะคะพี่น้อง อันนี้เราต้อง <coughs> ขออภัยค่ะ เราต้องเอ่อ ลงทะเบียนนะคะ ไว้ไว้กับสถานทูตไทย โอ้ยเสียงแหบพี่น้องเอ้ย เราลงทะเบียนภายในวันที่ เก้า นะคะ เก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สถานทูตไทยนี้ได้รับเอกสารวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ ของของของนอร์เวย์นี่จะจะช้านิดนึง เพราะว่าบังเอิญว่าไปรษณีย์ประท้วงนะคะ พวกสหภาพแรงงานประท้วงรวม ใน ในจำนวนนั้นก็จะมีหน่วยงานของ ของไปรษณีย์นะคะร่วมเข้าประท้วงด้วยก็เลยหยุดงานนะคะ สิบแปด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ก็เลยได้รับเอกสารล่าช้าเพิ่งได้รับวันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ ก็ เรามาดูกันค่ะว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะคะ เปิดดูแล้วตะกี้นะคะ จะมี บัตรเลือกตั้งอันนี้เป็นแบบรายชื่อนะคะ แบบรายชื่อนี้ก็จะมีโลโก้ มีโลโก้มีมีหมายเลขนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เรากา กากบาท ได้แค่ กาหมายเลขเดียวนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเราไม่เลือกก็กาช่องไม่เลือกก็ได้ห้ามทำ เอ่อ เครื่องหมายใดๆนะคะ ก็จะเป็นโมฆะอันนี้สีม่วงก็จะเป็นแบบ แบ่งเขตเลือกตั้งนะคะ อันนี้จะไม่มีเฉพาะรายชื่อมาให้เอ่อมีเฉพาะหมายเลขมาให้ ไม่มีรายชื่อไม่มีโลโก้พรรคนะคะ อันนี้จะมีสองแบบ <coughs> นอกจากนั้นก็จะเป็นอันนี้ค่ะซองจดหมายที่จะส่งภายในประเทศนะคะ เอ่อ ของค่อยอยู่สกลนครนะคะ เขตเลือกตั้งที่สี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีซองที่เราจะต้อง ส่งนี่ค่ะซองถึงอันนี้จะส่งภายในนอร์เวย์นะคะ เราส่งกลับไปสถานทูตนะคะ สถานทูตนอร์เวย์ แค่นี้ก็สามร้อยโครนนะพี่น้อง พันหนึ่งพันกว่า มัน สามบาทสามบาทยี่สิบเนาะสามบาทสามบาทสามสิบอ่ะตอนนี้นะคะ คูณสามร้อยโครน เห็นไหมค่าใช้จ่าย <laughs> การเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นก็เลือก คนที่โกงกินน้อยที่สุดนะพี่น้อง คนที่ทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเปลืองงบประมาณแผ่นดินบ่อยๆเนาะ แล้วก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะ ก็อันนี้ค่ะซองที่ได้รับมาแล้วนั้นก็จะเป็นเอกสารอธิบายนะคะ เอกสารมีอะไรบ้างนะคะ อธิบาย อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อผู้เลือกตั้งในเขตของป้านะคะ จังหวัดสกลนคร เขตเลือกตั้งที่สี่นะคะว่ามีใครบ้างเนาะ จริงๆป้าก็ไม่รู้จักหรอก เอ่อใครเป็นใคร แต่ว่าก็ก็อาจจะยึดที่พักไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเอกสารนะคะ พรรคต่างๆนะคะ จ้ะ โอเค แล้วก็ของนอร์เวย์ก็พิเศษนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากการ strike นะคะที่ผ่านมาก็เลย ก็เลยเราจะต้อง เอ่อ ทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็ส่งกลับอย่างเร่งด่วนนะคะ ของนอร์เวย์กรณีพิเศษนิดนึง เพราะว่าส่งได้รับเอกสารล่าช้านะคะ ปกติวันที่ ยี่สิบ นี้เราต้องได้รับเอกสารแล้ว ต้องส่งกลับภายในวันที่ สาม พฤษภานะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะทำการกากบาทแล้วก็จะส่งกลับนะคะ ก็ต้องส่งกลับภายในวันที่ สาม นะคะ เพราะว่าวันที่ แปด เนี่ยก็จะรีบจัดส่ง จัดส่งให้ถึงประเทศไทยให้ถึง เอ่อ เขาเรียกอะไร หน่วยเลือกตั้งนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร เอ่อ ส่งเอกสารกลับช้าก่อนวันที่ แปด เขาก็ไม่ทิ้งนะคะ สถานทูตก็จะเก็บไว้นะคะ ก็หลังวันที่ แปด ก็จะจัดส่งแบบ แบบเร่งด่วนก็คือหมายถึงประมาณว่า เอ่อ ใส่ถุงแล้วก็ฝากเครื่องบินไปกลับไปที่ไทยนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ก็ยัง ก็ยัง เอ่อ จะทันการนับคะแนนวันที่ สิบสี่ พฤษภานะคะ ที่ประเทศไทยเนาะ นับคะแนนไม่ ไม่แน่ใจวันที่ เอ่อ ที่ไทยเลือกตั้งวันไหนนะพี่น้อง น่าจะ สิบสี่ หรือ สิบเจ็ด ไม่แน่ใจนะคะ แต่การนับ นับคะแนนของคนที่อยู่ต่างประเทศจะนับคะแนนวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็โอเคค่ะ พอหอมปากหอมคอยังไงก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะพี่น้อง เพื่อผลประโยชน์ของเรานะคะ อ่า จริงๆอันนี้มัน มันเป็นหน้าที่ของพลเมืองเรานะคะ ก็ถึงเราอยู่ต่างแดนก็ เราจะได้ด่า ด่ารัฐบาลได้เต็มปากเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ดีเราก็ เราด่าได้เต็มปาก เพราะว่าเราใช้สิทธิ์แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้เลือกตั้งก็จะไปด่าเขานี่ก็กระไรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ <laughs> หอมปากหอมคอเดี๋ยวจะได้จัดส่งแล้วก็ส่งไปให้สถานทูตนะคะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ